ที่ได้รวมได้รวม พี่น้องครอบครัวของคนพิการทั่วประเทศมาทำกิจกรรมร่วมกันในโอกาสวันคนพิการสากลนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีตัวแทนของยูนิเซฟเข้ามาร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้เห็นว่า รัฐบาลเรานะครับได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มพี่น้องคนพิการนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการขับเคลื่อนให้เข้าถึงสิ่งที่มากที่สุดแล้วก็ความเท่าเทียมทางสังคม
มีอะไรจะฝากถึงคนพิการทั่วประเทศไหมคะ
ครับก็สิ่งสิ่งสำคัญที่สุดนะครับนอกจากจะฝากถึงถึงพี่น้องคนพิการแล้วอยากจะ สะท้อนงานวันนี้นะครับให้ไปยังผู้บริหารประเทศว่า ทุกวันนี้นะครับเราทางกระทรวงพมเรา พยายามจะขับเคลื่อนมุ่งเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิของคนพิการ ซึ่งระยะเวลาใกล้สุดนี้ทางท่านปลัดก็ได้ ให้ความเมตตาในการแก้ในเรื่องหลักเกณฑ์การประเมินคนพิการเพื่อที่จะส่งเสริมให้พี่น้องคนพิการที่ ยังไม่ไม่ได้รับสิทธิ์ยังไม่ผ่านเกณฑ์การคนพิการซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเกณฑ์คนพิการถูกประเมินในหลายมิติจนเป็นการประเมินทาง ทางกายภาพนะครับซึ่ง ทำให้พี่น้องหลายคนที่ ที่มีความพิการอาจจะเป็นตาข้างเดียวหรือว่าไม่ครบสามสิบสองบางประการยังไม่เข้าถึงสิทธิ์เราก็จะเปลี่ยนหลักเกณฑ์ไปทางกระบวนการประเมินทางสังคมซึ่งผมเชื่อแน่ว่าการประเมินทางสังคมจะส่งเสริมให้กลุ่มพี่น้องคนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นแล้วก็ สิ่งที่เราพยายามจะทำให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนพิการนี่ก็คือการปรับเบี้ยคนพิการทั่วหน้าเป็น หนึ่งพัน บาททุกคนนะครับแล้วก็ทำควบคู่กับการการปรับหลักเกณฑ์เพื่อที่ให้คนพิการที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนได้เข้าถึงสิทธิ์ว่ามีบัตรคนพิการจะได้ปรับเบี้ยได้พร้อมๆกันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพลิกวินให้เป็นของขวัญปีใหม่ซึ่งขั้นตอนของการ ปรับเบี้ยนะครับก็อยู่ที่ครม.ครับตอนนี้อยู่ที่สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะพยายามจะเร่งนะครับโดยโดยรายงานไปทางท่านธรรมนัส พรหมเผ่าท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับเรื่องของกระทรวงพม.ท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็ท่านก็จะผลักดันให้เข้าถึงให้เร็วที่สุด
ในส่วนตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะยังกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะคนพิการเนี่ยค่ะที่ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยค่ะตรงนี้เรามีการเยียวยาหรือว่าให้การช่วยเหลือ
ครับ เดี๋ยววันนี้ผม ต่อสายรัฐมนตรีคมนาคมนะครับเพราะว่าท่านท่านท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญเรื่องความเปราะบางเฉพาะคนพิการนะครับฐานข้อมูลอยู่ที่กรมการจังหวัดของเราตรวจสอบเราก็มอบนโยบายแล้วก็ ด้านด้านข้อมูลที่คนพิการที่เรื่องของการเยียวยาจากกระทรวงมหาดไทยทางสังคมไทยวันนี้นะครับเราก็จะรีบจัดหาให้เร็วที่สุดแล้วก็ในส่วนของสวัสดิการในเรื่องของทุกๆด้านของคนพิการใน ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่ว่าที่สงขลาอย่างเดียวนะครับอีกเก้าจังหวัดที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เป็นคนพิการเราก็จะเข้าไปดูแลที่เก้าให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามจะเข้าไป ไป ดูแลเขาในส่วนที่เขาเสียหายแล้วก็อาศัยทางมาตรการในการใช้ดำเนินชีวิตหลังวิกฤตน้ำท่วมต่อไปครับ ลงใต้ด้วยกันนะครับ